สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอล จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มกันที่รายการแรก เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ ผลบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ต่อมาทีมชาติพม่าแพ้ให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สอง ประตูต่อสาม ต่อไปเป็นผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ ส่วนคู่แอสตันวิลล่ากับเบิร์นลีย์นั้นเลื่อนการแข่งขัน ต่อไปเป็นผลบุนเดสลีกาเยอรมนี ฮอฟเฟนไฮเปิดบ้านเสมอให้กับมิเชนกลัดบัตไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อไปเป็นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเอาชนะไมน์ศูนย์ห้าไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โบคุมเปิดบ้านแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลินไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง อาร์บีไลซิกเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์มีเนียบีเลเฟลไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ส่วนกอยเตอร์เฟียสเปิดบ้านเสมอกับเอาบวกไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์แล้วคู่สุดท้ายของบุนเดสลีกาแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ สาม ประตูต่อสอง รายการต่อไปเป็นกันโชซีเรียอาอิตาลี อตาลันตาเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอ เอส โรมาไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ โบโลญญาก็แพ้ให้กับยูเวนตุสไป ศูนย์ ประตูต่อสอง คู่สุดท้ายอูดิเนเซ่บุกไปชนะกายารีได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ สุดท้ายเป็นผลลาลิกาสเปน ราโยบากาโนเปิดบ้านชนะอาราเบสไป สองศูนย์ เรอัลโซซิดัดเปิดบ้านแพ้ให้กับบียาเรลไป หนึ่ง ประตูต่อสาม บาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะเอลเซ่ไป สาม ประตูต่อสอง คู่สุดท้ายเซบีย่าเปิดบ้านชนะแอตเลติโกและมาดริดไป สอง ประตูต่อหนึ่ง นี่คือผลบอลคืนวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากติดตามช่องเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับ จะมารายงานผลคู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวันนะครับ ขอบคุณมากครับผม